สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GAT หนัง เรามาอัปเดตโปรเจกต์ภาพยนตร์ DREAM ของเกาหลีใต้กัน ที่นำแสดงโดย Iu และ Prak Seo Joon ตอนนี้โปรเจกต์นี้ถึงไหนแล้ว ถ่ายทำจบไปหรือยัง ใครอยากรู้ติดตามฟังให้จบคลิปนะ ขอเกริ่นก่อนนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับความฝัน โดยเล่าเรื่องผ่านสองตัวละคร Prak Seo Joon รับบทยุนฮงแด เขาเป็นนักกีฬาที่เชื่อฟังและดี แต่เกี่ยวข้องกับกรณีที่ไม่คาดฝัน ซึ่งเขาได้รับการลงโทษทางวินัย เขาได้รับมอบหมายให้เป็นโค้ชให้กับทีมนักฟุตบอลชาติพิเศษ พวกเขาจะแข่งขันในฟุตบอลโลกไร้บ้าน Iu รับบทอีโซมิน ผู้อำนวยการสร้างที่ใฝ่ฝันที่จะประสบความสำเร็จ ผ่านสารคดีเกี่ยวกับทีมฟุตบอลของฮงแด เนื่องจากโควิด สิบเก้า มีการกำจัดการเดินทางหลายโครงการจึงถูกระงับด้วย ทำให้ภาพยนตร์เรื่อง DREAM มีกำหนดการถ่ายทำช้ากว่าปกติ จะกลับมาดำเนินการถ่ายทำในเดือนมีนาคมนี้ จากนั้นผ่านไปสองเดือนได้มีข่าวอัปเดตส่งตรงจากยุโรป เปิดภาพเบื้องหลังการถ่ายทำ DREAM ภาพยนตร์เกาหลีเรื่องใหม่ และเมื่อเร็วๆนี้ทีมงานได้เดินทางไปถ่ายทำที่ยุโรป เพื่อทำฉากสุดท้ายให้เสร็จสิ้น ก่อนที่จะมีการเปิดเผยภาพทางการภาพแรกออกมา ให้แฟนๆได้รับชมเป็นการอุ่นเครื่องก่อนออกอากาศ จากภาพที่ปล่อยออกมานั้น จะเห็นได้ว่าตัวละครของ Iu และ Prak Seo Joon มีเครื่องแต่งกายที่ค่อนข้างเรียบง่าย Iu เกือบจะไม่แต่งหน้าใดๆเลย DREAM เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับความฝันและแรงบันดาลใจของหนุ่มสาว ในแวดวงการแข่งขันฟุตบอลระหว่างประเทศประจำปี ที่เรียกว่าฟุตบอลโลกสำหรับคนจรจัด อย่างไรก็ตาม DREAM ยังไม่มีกำหนดเข้าโรงฉายอย่างเป็นทางการอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ช่อง GAT หนัง สำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again บ๊ายบาย.